สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบ1คันนะครับเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับ คันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ 700,000 กับ 9,000 บาทนะครับมีให้เลือก4สีนะครับสีบรอนซ์เงินสีขาวสีดำและสีน้ำเงินคันนี้นะครับ ตอนนี้คันนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดแต่งรอบคันหรือดอกเบี้ย 0% หรือราคาพิเศษ 599 ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับว่าคันนี้เนี่ยที่จัดโปรโมชั่นชุดแต่งรอบคันมีอะไรบ้างแล้วก็ แต่งขึ้นมาแล้วสวยงามแค่ไหนน่าใช้แค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้า และเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ด้านหน้าผมมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษร Ford นะครับสี two-tone สีดำขอบแดงพร้อมไฟ LED 3 ดวงนะครับไฟ LED นี้ผมทำเป็นสีเหลืองให้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนไม่ชอบอยากเปลี่ยนเป็นสีขาวก็สามารถทำได้รวมทั้งตัวอักษรคำว่า Ford นี้เราก็เปลี่ยนสีได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าไม่ชอบสี ดำแดงหรือว่าสี two-tone แบบคันนี้นะครับ ตรงไฟผมมีการติดตั้งตัวครอบไฟหน้าสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับเป็นสีดำด้าน เพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับดวงไฟคู่หน้านะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Multi Reflector นะครับ มาพร้อมกับระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติ สำหรับด้านบนฝากระโปรงมีการติดตั้งตัวสกู๊ปฝากระโปรงหน้าใหญ่นะครับสีน้ำเงินตัดด้วยขอบดำด้านนะครับพร้อมโลโก้รูปม้าสีแดง ตัวโลโก้นี้เราก็มีหลายแบบให้เลือกนะครับก็จะมีทั้งตัวโลโก้รูปม้าหรือตัวโลโก้รูปกระทิงนะครับหรือตัวโลโก้ รูปแรดนะครับ สั่งทำสีได้เช่นเดียวกันนะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับมีการติดตั้งซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วพร้อมหมุด รับกับตัวล้อที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับซึ่งคันนี้เปลี่ยนเป็นแม็กลายดอกไม้นะครับ 16 นิ้ว ใส่ยางมอนสเตอร์เลยนะครับสเปคยางเนี่ยก็จะเป็น 265 70 R16 นะครับเป็นลายดอกไม้ ซึ่งเดิมจะเป็นขอบ 16 เช่นเดียวกันนะครับคันนี้ก็ใส่ 16 เหมือนเดิมแต่ว่าได้ลายที่จะดูสวยมากขึ้นนะครับพร้อมยางที่จะเป็นแบบ สปอร์ตนะครับ ใช้งานจริงบนถนนค่อนข้างเงียบนะครับ สำหรับด้านข้างมีติดตั้งตัวสติกเกอร์ตกแต่งลายด้านข้างให้กับคุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกลายเลือกแบบเลือกลายได้นะครับ อย่างคันนี้ก็ทำเป็นสีเงินนะครับ ตัดด้วยตัวอักษรคำว่า Ranger สีแดง เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับบริเวณด้านข้างรถนะครับ มีติดตั้งเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับ ซึ่งมือเปิดคันนี้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวเบ้ามือเปิดสีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับ ป้องกันริ้วรอยจากการเปิดประตูได้นะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกนะครับ เลือกระดับความเข้มได้ 40 หรือ 60 หรือ 80 นะครับ คันนี้ติด 60 รอบคันนะครับ เจอแสงสว่างจะเห็นชัดอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราเข้าที่มืดจะมองไม่อาจจะมองไม่เห็นด้านในนะครับ ฟิล์มเซรามิกก็จะได้มืดนอกสว่างในนะครับ เวลานั่งอยู่ด้านในมองออกมาจะค่อนข้างสว่างนะครับ แล้วอยู่ด้านนอกมองเข้าไปจะค่อนข้างมืดนะครับ กันสาดประตูมีติดตั้งให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ พร้อมติดตั้งราวหลังคาเพิ่มอารมณ์ความเป็นสปอร์ตนะครับ รับกับตัว roll bar เหล็กด้านท้ายของ Outlander ด้วยนะครับ ยึดติดกับตัวรถใช้งานได้จริงนะครับ กระจกหูช้างนะครับ สีดำด้านพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ บันไดข้างมีมาจากโรงงานแล้วครับ เป็นบันไดขนาดใหญ่ พร้อมร่องระบายน้ำนะครับ เหยียบได้เต็มฝ่าเท้า รับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ ผมมีการติดตั้งตัวกันชนท้ายเหล็กนะครับ ให้กับคุณลูกค้า กันชนท้ายเหล็กเนี่ยก็จะเป็นของ Outlander พร้อมห่วงลากจูงสีแดงนะฮะทรงโอเมก้าได้ความเป็นสปอร์ต แล้วก็เวลาเราเผื่อไปลากจูงใช้งานได้จริงด้วยนะครับ สำหรับฝาท้ายนะครับ ผมมีการติดตั้งตัวครอบฝาท้ายสีดำพร้อมตัวอักษรคำว่า Ford FORD นะครับสี two-tone ดำขอบแดง เพื่อตัดกับตัว ผิวรถดูโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็ตัวอักษรคำว่า Ranger เล็กด้านล่างเนี่ยผมติดสติกเกอร์สีเงินให้นะครับ ทำให้รถดู มีมิติตัวอักษรดูโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ ติดตั้งครอบไฟท้ายสีดำให้กับคุณลูกค้าสีดำด้านนะครับ เพิ่ม มิติให้กับไฟท้ายทำให้ไฟท้ายดู โดดเด่นดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียดแคมเปญแบบคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ ใช้เงินออกรถไม่เยอะด้วยนะครับ พร้อมชุดแต่งรอบคัน หรือถ้าลูกค้าเลือกเป็นราคาพิเศษก็คุ้มเลยนะครับ ราคาอยู่เพียง 599,000 บาท ในกรณีที่เลือกเป็นแคมเปญราคาพิเศษนะครับ ส่วนลดเท่ากับ 110,000 เลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus กับโปรโมชั่นออกรถแถมฟรีชุดแต่งรอบคันนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 099-626-5262 บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube ครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ คุณลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ